ขอสวัสดีนักเรียนนะ วันนี้เป็นของอำเภอท่าตูมในเรื่องการว่ายน้ำหรือการช่วยตัวเองในน้ำเนี่ย และสามารถช่วยผู้อื่นได้ช่วยเหลือตัวเองได้นี่คือวัตถุวัตถุประสงค์หลัก
นักเรียนต้อง เรียกว่าแบกอกไม่ปอดขยายเนาะอ้าวขออนุญาตแนะนำทีมครูฝึกก่อนนะคะ วันนี้มีทั้งหมดสิบท่าน
เตะสลับขึ้นลงเบาๆ ถ้าถึงจริงเคลื่อนที่กระโดดไม่ต้อง อย่ารอเขาเยอะพยายามใช้กล้ามเนื้อมั่นใจในการเตะเท้า สะบัดข้อเท้าแรงๆลุกๆ เก็บลงน้ำแล้วก้มหน้าลง ก้มหน้าลงไปหน้าลงมาลูกก้มหน้าลงไป
ดีมากดีมาก ดันแขนออกมาดันแขนออกมา ดันออกมา ดีมาก ดันมือออกมาให้สุด ดำน้ำเป่าลงห้าครั้ง
ขวา ขวาจ้าหันหน้าไปฝั่งนู้นครับหันหน้าไปนู้นเออหันหน้าไปนู้นไล่ไปไล่ไป
ลำตัวมา
ก้าวชิดใช้แขนช่วยดึงน้ำ
เร็ว
ก้าวชิดมาเร็วเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มา
เร็วก้าวชิดก้าวชิด
ก้าวชิดมา ก้าวชิดก้าวชิด โอ้ ยกตัวลงตัวลงไปในน้ำแล้วฝ่ายใช้มือ
เขาเองกระโดดขาลงมาทำไมเลยมือลงมา ขาไม่ต้องเอาลงขาไม่ต้อง
เอามือมือ ทีละคนนะ อะไรมาเลย เอาไปต่อไป เอาหัวลงดิเอาหัวลงเร็วเออแบบนั้นแหละเอาหัวลงลงลงมาเออนี่นี่หัวลงหัวลงหัวลง เออเอาขึ้นขึ้นเออ
อ่ะเพื่อเป็นการไม่ให้ชนกัน เอาทีละผู้ฝึก ตัดไปเลย เก็บคอเก็บหัวหนู เออก้มหน้าลงไปเลย เตะเท้าไป เตะเท้า เตะเท้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเฮ้ย จะหยุดทำไม น้ำนะครับมันจะมีวิธีการกวักน้ำอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นให้ทุกคนทำท่ากวักน้ำให้ดูก่อนข้างบนบก อย่าทำอย่าหดมือแบบนั้นถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ลอยตัวมันจะไม่ลอยต้องกวักน้ำให้มันเกิดมวลน้ำใหญ่ขนาดใหญ่ถึงตัวเราจะลอยขึ้นอยู่แบบนี้มันไม่ลอยมันไม่ลอยต้องอยู่แบบนี้กวักให้ตัวเองลอย
ตีใต้น้ำนะไม่ใช่ตีบนน้ำ
มาทีนี้ขาขาก็เวลาจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าให้เตะขาด้วยเตะเท้าข้างเตะเท้าข้างมันเคลื่อนที่ไปด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวจะมือมือข้างหนึ่งปิดของตัวเองไว้ ปิดของตัวเองไว้ หลังจากนั้นจะสั่งกระโดดลงจากขอบสระ ให้ก้าวขาไปด้านหน้าแล้วก็รวบขาให้เร็วที่สุด เข้าใจไหม เอาดูตัวอย่างคนฝึกใจลำบาก
ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาข้างหน้าอีกก้าวแล้วรวบ
ปิดจมูกปิดปากตัวเองก้าวขาไปด้านหน้ารวบขาให้เร็วที่สุด
เอามา
ไป เอามือกอดขอบสระอย่าเพิ่งขึ้นขอบขอบสระ พวกคุณเรียนดูเลยครับแต่ละคนเลย
กวักให้มันลอยขึ้นมาให้ได้ให้ตัวเองรู้สึกลอย
เช็คแต่ละคนเลยเช็คแต่ละคนเลย
แบมือรู้สึกว่ามันมีแรงดันไหม
ถ้ากวักขอบน้ำมันจะไม่ลอยกวักให้มันมีมวลน้ำขนาดใหญ่สลับซ้ายขวา
กวักใต้น้ำดึงมาดึง กวักใต้น้ำแรงๆดิกวักปึ๊บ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 อย่างนี้เลยกวักแรงๆ
เช็คแต่ละคนเลยครับอย่าเพิ่งยกที่เช็คให้ตัวลอยก่อน
เอาเร็วๆแรงๆเร็วๆ เออเออดีมาก แบมือแบมือออกเออ
เคยเห็นเคยเห็นหมาไม่ถูกเวลามัน
กวักให้ตัวเองลอยขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ากวักน้ำกวัก
กวักให้มันรู้สึกว่าเกิดแรงดันขึ้นมา
ไป ยืนอยู่กับที่ต่อไปจะให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้ามือกวัก
มาลูกหมามา
ไป
มาลูกหมามาลูกหมามา
เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเตะขากวักเลย
ขาด้วยขาด้วยเก็บลมด้วยนั่นละ อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
ยืนยืน
อย่าเดินอย่าเดิน
ยืนยืนยืน
อย่าเดิน เออนี่ให้ไปด้านหลังนี้
เออแบบนั้นแหละดีมาก
ไปลูกหมาตัวที่สอง
พอขอบตา ไม่ต้องสายหน้าไม่ต้องสายหน้า
วัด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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนไปทีละคนไปลูกหมาตัวลูกหมูลูกหมูไปลูกหมู กวักเร็วๆกวักเร็วเออดีมากใช้ได้
เออ เงยคางขึ้น เงยคางขึ้น แอนตัวแล้วเตะเท้ามาไม่ได้กอดขวดไม่ต้องไม่โอเค
กอดขวดแน่นๆเลยนอนลงไปเลยกอดขวดแน่นๆนอนลงไป เก็บลมก่อนเก็บลมก่อน
กอดขวดเลยกอดขวดอย่าปล่อยขวด กอดขวดไว้ตรงหน้าอกแล้วเตะเท้า อย่างอเข่าเยอะ ถ้างอเข่าเยอะมันเป็นการปั่นจักรยานพยายามใช้ข้อเท้าสะบัดให้มันเยอะๆ
เหยียดขาตรงมืออย่างงอเออเตะแค่นั้นโอเค
อ้าวกลับกลับสอง สาม สี่ สี่มือสลับซ้ายขวา ลักษณะของคว่ำมือลงคว่ำมือลงแล้วก็สลับสลับซ้ายขวา เออเพื่อให้ตัวเองมันลอยตัวขึ้นหลังจากนั้นเราจะใช้เท้าเตะ อันนั้นเป็นดึงเป็นตาไปไม่ใช่ลงไปในน้ำมันอยู่แบบนี้นะมันต้องอยู่ตรงก้นอยู่ใต้ก้นของเราสะบัดซ้ายขวา
ให้มันเกิดแรงต้านของน้ำอ่ะเยอะๆพยุงให้ก้นเรามันลอยขึ้นมา
เอาหยุดดูตัวอย่างผู้ฝึกผู้ฝึกต่อต่อตานะ ไปด้านหลังปลายเท้าชี้ผนังขอบตา เงยคางขึ้นให้หูปิดกับน้ำผู้ฝึกเก็บลงแล้วถีบตัวเองออกมามืออยู่ตรงก้นสลับสลับซ้ายขวาเตะเท้าออกไปแบบนี้ช้าๆ อ้าวหยุดครับยืน
ได้ไหม เท้าไปเท้าไปชิดไว้ที่มุมเลยเท้าไปชิดไว้ที่มุม
เอาที่ผนังขอบตา
แขนออกมา
เอ็นตัวมาด้านหลังเงยคางขึ้นในแขนเงยคางขึ้นในหูปิดน้ำ หลังจากนั้นเก็บลงค่อยๆปล่อยมือตัวเองออกมาแล้วเอามือไว้ที่ก้นแล้วเตะเท้าออกมา
มาออกตัวมาเลยเก็บลมแล้วสะบัดมา เออดีมากเว้ย
มืออยู่ตรงไหนอยู่มืออยู่ตรงก้นเออมือตรงก้น มือตรงตูดตรงตูดหนูอ่ะ อ่าดีมากดีมาก เดินเดินเดิน เดินเดินเคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่ครับ
เก้าชิดเก้าชิดเก้าชิดดึงเก้าชิดดึง
เดินเดินเคลื่อนที่ครับ
เก้าชิดดึงเก้าชิดดึงให้เคลื่อนที่กลับ ปล่อยลมออกแล้วดูดไปใหม่มันจะรู้สึกว่าตัวเองลอยขึ้นมาแล้วเออ
เงยคางไว้เงยคางไว้อย่าก้มหน้า ตอนนิ่งๆหลับตาไปเลย คนไหนที่เสียแล้วยังอยู่เฉยๆก็ทำใหม่อย่ากวนเพื่อนเพื่อนลอย
ดูอยู่นะจับเวลาอยู่นะตอนนี้
ถ้าครูฝึกไม่ไปแต่ตัวใครห้ามขึ้นเด็ดขาด
คนนี้คนละสิบนาที
อ่าดีมากดีมากสมาธิดีมาก คนไหนที่ยังทำไม่ได้ อย่ากวนเพื่อนเสียแล้วยืนอยู่นิ่งแล้วปล่อยขวดทำใหม่ ทำใหม่ทำใหม่